สวัสดีครับ Apple ส่ง iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม ใหม่ล่าสุด มาให้เพื่อนๆที่ลงทะเบียนเอาไว้ได้อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่แก้ไขอะไรบ้าง เพื่อนๆสามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดสอง Beta สอง ผลการทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะต่างจากเดิมแค่ไหน ควรจะอัปเดตต่อหรือไม่ เราไปพบคำตอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core และ Multi Core ลดลงทั้งคู่ โดย Single Core ลดลงพอประมาณ ส่วน Multi Core ลดลงเยอะเลยครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอประมาณ ความเร็วโดยรวมในการอัปเดตครั้งนี้ลดลงครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ไปชมผลลัพธ์กันครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม สูบแบตเตอรี่น้อยลงนิดนึงครับ โดยใช้ไป สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Beta สอง ใช้ไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ Beta แรกใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์แม้จะดีขึ้นแต่ก็ยังไม่มาก คงต้องมาลุ้นกันต่อครับ การอัปเดตล่าสุดเป็น iOS สิบห้าจุดสอง Beta สาม บน iPhone X ความเร็วลดลงแต่ประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ก็ยังไม่ดีพอครับ งานนี้คงต้องส่ง feedback แจ้ง Apple กันต่อเนื่อง การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่ที่ส่งผลกับ iPhone X มาก ถ้าเพื่อนๆเป็นห่วงเรื่องความเร็ว รอดูผลการทดสอบใน beta หน้าค่อยตัดสินใจอัปเดตอีกทีก็ยังทันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ